สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะ เรื่องเรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์กับคุณครู Arisa Sridee ค่ะ ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ จะต้องได้เรียนรู้ว่าเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะคะ ไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ อันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในหน่วยที่ 3 นะคะ เรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์นะคะ นักเรียนก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอธิบายเกี่ยวกับบทบาทของผู้บริโภคที่มีความรับผิดชอบได้นะคะ จะต้องอธิบายบทบาทของผู้บริโภคที่รู้เท่าทันได้ และก็บอกวิธีและประโยชน์ในการใช้ทรัพยากรนะคะ อย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของผู้บริโภคนะคะ ผู้ผลิตธนาคารและรัฐบาลนะคะ ผู้ผลิตนะคะที่มีความรับผิดชอบและผู้บริโภคที่รู้เท่าทันนะคะ ผู้บริโภคที่ดีนะคะควรมีบทบาทหน้าที่อย่างไรนะคะ ในฐานะผู้บริโภคควรปฏิบัติอย่างไรให้รู้เท่าทันนะคะ ผู้ผลิตนะคะผู้ผลิตนี่เลยนะเป็นผู้รวบรวมนะคะปัจจัยการผลิตนะคะ เช่น ทรัพยากรการผลิตที่ดิน แรงงาน ทุน หรือเครื่องจักรนะคะ แล้วก็นำมาทำการผลิตนะคะ เกิดเป็นสินค้าและบริการขึ้นนะคะอันนี้เป็นผู้ผลิตเนาะเจ้าของ ใช้ ที่ดินทุนแรงงานให้เกิดประโยชน์มาเข้าสู่กระบวนการผลิตและเกิดสินค้าและบริการขึ้น บทบาทและหน้าที่ของผู้ผลิตนะคะ ก็นำทรัพยากรและปัจจัยนะคะ การผลิตเนี่ยมาผลิตสินค้าและบริการนะคะ และตัดสินใจว่าจะผลิตสินค้าและบริการอะไรผลิตอย่างไรและผลิตเพื่อใครนะคะ แล้วก็มีการดำเนินการให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการขึ้นนะคะ แล้วก็กระจายสินค้าจากแหล่งผลิตนะคะไปสู่ผู้บริโภคนะคะ ผู้ผลิตที่มีคุณภาพนะคะ ก็จะต้อง คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมซื่อสัตย์นะคะต่อผู้บริโภคมีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ มีจรรยาบรรณและมีความรับผิดชอบต่อสังคม และมีการวางแผนก่อนลงมือในการผลิตนะคะ ต้องคำนึงสิ่งแวดล้อมซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็มีจิตสำนึกที่ดี มีจรรยาบรรณและก็วางแผนก่อนการผลิตเนาะ ประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพนะคะ ก็จะหนึ่งเลยผู้บริโภคก็ได้รับสินค้าและบริการที่ดีมีประโยชน์นะคะ และเหมาะสมกับเงินที่ได้จ่ายไปนะคะ 2ผู้บริโภคนะคะ ได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยนะคะ 3. ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าและบริการนะคะ 4. ทรัพยากรนะคะ การผลิตนะคะมีใช้นะคะได้อย่างยั่งยืนเนาะ5ค่ะสินค้าและบริการมีการพัฒนาคุณภาพให้ดีอยู่เสมอนะคะ หากนักเรียนเป็นผู้ผลิตนะจะผลิตสินค้าอะไร และสินค้าที่ผลิตนะคะ จะต้องมีลักษณะอย่างไร จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะ ผู้บริโภคบ้างนะคะ ก็คืออยากได้ผักที่สดสะอาดและปลอดสารพิษนะคะ เอาไว้ทำอาหารราคาที่เหมาะสมและไม่แพงจนเกินไปเนาะ แล้วก็เป็นผู้บริโภคก็คือผู้ตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองนะคะ และเป็นผู้ชี้นำนะคะให้เกิดการผลิตนะคะ ในกรณีนี้นะคะ ผู้บริโภคนะคะต้องการผักปลอดสารพิษที่มีความสดสะอาดปลอดภัยต่อร่างกายนะคะ มีความต้องการนะคะทำให้การผลิตสินค้าทางการเกษตรเนี่ยนะคะ มีการควบคุมการผลิตนะคะ จนไปถึงขั้นเก็บเกี่ยวนะคะ เพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ผู้บริโภคต้องการ สินค้าปลอดสารพิษนะคะ ก็อาจจะมีราคาแพงกว่าสินค้าอื่น เพราะว่าผู้บริโภคอาจจะต้องการสุขภาพที่ดีนะคะ ต่อไปคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดี 1. วางแผนก่อนซื้อ พิจารณาดูว่ามีเงินอยู่เท่าใด เลือกซื้อสินค้าและบริการอะไรนะคะ สินค้าและบริการมีประโยชน์และคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือไม่นะคะ 2. ซื้อนะคะตามหลักการนะคะ ซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นและคำนึงถึงประโยชน์นะคะ เป็นหลักเลยนะคะ เลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีความเหมาะสม ซื้อสินค้าและบริการนะคะที่เป็นมิตรนะคะกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็สำรวจนะคะ 3. สำรวจจากแหล่งนะหลาย ๆ แหล่งก่อนซื้อนะคะ เพื่อเปรียบเทียบราคา เปรียบเทียบปริมาณ เปรียบเทียบคุณภาพนะคะ เพื่อให้ได้ของที่ถูกและดีที่สุดเนาะ 4. ไม่หลงเชื่อนะคะคำโฆษณาเนาะ ศึกษาเงื่อนไขนะคะ หรือรายละเอียดของสินค้าและบริการนะ ข้อดีข้อเสียของสินค้าและบริการนั้นด้วยนะคะ ข้อ 5 แจ้งข้อมูลนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อพบสินค้าที่ไม่ได้รับคุณภาพนะคะ แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ดำเนินตรวจสอบด้วยอ่ะมาดูคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีก็คือวางแผนก่อนซื้อ ซื้อตามหลักการนะคะ ซื้อหลักตามหลักที่จำเป็นเนาะ ประโยชน์ประหยัดปลอดภัยนะคะนี้สำรวจนะจากหลาย ๆ แหล่งก่อนซื้อไม่หลงเชื่อคำโฆษณา ซึ่งเราต้องศึกษาหาข้อมูลก่อน แล้วก็เมื่อพบสินค้าที่ไม่ได้รับคุณภาพ ไม่ได้รับมาตรฐานก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะ คุณค่าและประโยชน์ของผู้บริโภคที่รู้เท่าทันนะคะ ได้รับสินค้าและประโยชน์เนี่ยนะคะที่มีมาตรฐานและได้รับประโยชน์มากที่สุดนะคะ ได้รับสินค้าและบริการที่ปลอดภัยนะคะ ช่วยให้ประหยัดรายจ่ายนะคะของตัวเองและครอบครัว ช่วยลดปัญหาด้านหนี้สินด้วย หากนักเรียนต้องเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ วิธีการเลือกอย่างไร ให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ให้คุณเงินกับเงินที่เสียไปนี่ประโยชน์ประหยัดปลอดภัยนะ ช่วยลดหนี้สินด้วยเนาะได้สินค้าที่จำเป็นที่ต้องใช้เนาะใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะคะ ทรัพยากรหมายถึงสิ่งที่นำมาผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ ทรัพยากรการผลิตนะคะก็คือสิ่งที่นำมาใช้ผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ประเภท เช่น ที่ดินแรงงานทุนผู้ประกอบการนะคะ ที่ดินนะคะ แรงงานนะคะ ทุนเครื่องจักรนะคะ ผู้ประกอบการเจ้าของบริษัทนั่นเองนะคะ ก็จะเกิดสินค้าและบริการเกิดขึ้นนะคะ หลักการและวิธีการนะคะ ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ วางแผนการคิดอย่างรอบคอบนะคะ เช่นต้องการผลิตสินค้าอาหารแช่แข็งนะคะ ทรัพยากรหลักที่ต้องใช้คือสัตว์ทะเลกุ้งหอยปูปลานะคะ แล้วก็ควรตั้งโรงงานใกล้แหล่ง ของทรัพยากรนั้นนะ เพื่อ นำวัตถุดิบเนี่ยมาใช้ในโรงงานเนี่ยได้ขนส่งได้ รวดเร็วไวเนาะในจังหวัดที่มีทะเลตั้งโรงงานใกล้ๆเนาะ หลักการและวิธีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าลดปริมาณการใช้เช่น ลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะหันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก นะคะใช้ซ้ำนะคะนำขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วนำมาเป็นภาชนะปลูกต้นไม้นะคะ กระดาษที่ใช้เพียงหนึ่งหน้าให้กลับมาใช้ซ้ำหน้าที่เหลือนะคะ แล้วก็นำกระดาษที่เหลือหรือกระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อเพื่อเป็นของกันกระแทกได้นะคะ แล้วก็ซ่อมแซมนะคะ เมื่อผ้าขาดเนี่ยก็นำมาเย็บซ่อมแซม และนำกลับมาใช้ใหม่อีกหนึ่งรอบเพื่อป้องกันการซื้อใหม่เนาะนำของเล่นที่เสียมาซ่อมแซมให้กลับมาเล่นได้ใหม่จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่เนาะ การแปรสภาพให้นำกลับมาใช้ใหม่ก็คือการนำขวดแก้วที่มีที่ผ่าน ที่ใช้แล้วนะคะมาผ่านกระบวนการหลอมขึ้นรูปใหม่เนาะนำกระดาษที่ใช้แล้วมารีไซเคิลนะคะเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะ ต่อไปการสร้างจิตสำนึกของคนนะในชาติให้รู้นะคุณค่าของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดก็คือ อันนี้ถามว่านักเรียนสามารถปฏิบัติตนเพื่อทรัพยากร เพื่อใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรนี้ปลูกป่าชายเลนนะคะ สร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรในระดับครอบครัวชุมชนและระดับประเทศนะคะ ส่งเสริมความร่วมมือในการ ช่วยเหลือนะคะ ดูแลแหล่งน้ำป่าไม้นะและทรัพยากรอื่นๆนะในชุมชนนะคะ และก็มีการรวมกลุ่มนะคะการเพื่อ อนุรักษ์ทรัพยากรนะคะ เช่นแหล่งน้ำป่าไม้ดินนะคะ ช่วยการศึกษาติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรนะคะ แล้วก็ร่วมการกำหนดมาตรการและวิธีการนะคะ เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การวางแผนนะคะการใช้ทรัพยากรโดยการประยุกต์เทคนิคและวิธีการใหม่ๆ มาใช้นะสามารถนำมาใช้ได้หลากหลายลักษณะ เช่น การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะมาออกแบบนะคะลวดลายผ้าทอนะคะ การใช้เครื่องจักรนะคะ เกี่ยวข้าวนะคะรถเกี่ยวข้าวแทนแรงงานคน การนำผลผลิตทางการเกษตรมาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซลนะคะ การใช้เทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์มาช่วยในการทำการเกษตรนะโดรนนั่นเองเนาะมาดูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยผู้ใดมีบทบาท มีความสัมพันธ์กันนะในการดำเนินชีวิตนะประจำวันนักเรียนมีบทบาทในระบบเศรษฐกิจหรือไม่มีนั่นเองนะคะไปดูกันดีกว่าว่าใครมีบทบาทมีความสัมพันธ์กันบ้าง ความสัมพันธ์นะคะระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาลนะคะระบบเศรษฐกิจหมายถึงการรวมกลุ่มนะคะของหน่วยเศรษฐกิจหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจหน่วยรัฐบาลนะคะเพื่อดำเนินการทางเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อมุ่งแก้ปัญหา นะคะพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะหน่วยเศรษฐกิจก็จะเป็นหน่วยครัวเรือนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะคะแล้วก็เป็นผู้บริโภคด้วยแล้วก็มีหน้าที่จ่ายภาษีเนาะหน่วยธุรกิจก็มีผลิตสินค้าที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคแสวงหากำไรจาก การประกอบธุรกิจนะคะเป็นผู้บริโภคปัจจัยการผลิตจากครัวเรือนนะคะ หน่วยรัฐบาลส่งเสริมกิจการต่างๆด้านเศรษฐกิจส่งเสริมความกินดีอยู่ดีนะคะของภายในประเทศและก็เป็นผู้ผลิต บริการสาธารณะ ต่างๆนะคะ มาดูความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจนะคะนี่หน่วยรัฐบาลเนาะการใช้จ่ายเงินของรัฐบาลมาให้หน่วยครัวเรือนหน่วยครัวเรือนจ่ายภาษีไป นะคะหน่วยรัฐบาลนะคะ จะให้ค่าใช้จ่ายของรัฐบาลไปแล้วก็หน่วยธุรกิจได้จ่ายภาษีกลับมานะคะอันนี้เป็นค่าตอบแทนการผลิตนะคะ แล้วก็ปัจจัยการผลิตนะคะส่งมอบให้กับหน่วยธุรกิจก็คือที่ดินแรงงานทุนผู้ประกอบการนะคะ หน่วยครัวเรือนมีการออมเข้าธนาคารหน่วยธนาคารก็นำเงินออมต่างๆไปปล่อยกู้หรือให้หน่วยธุรกิจนำไปลงทุนนะคะโดยได้รับดอกเบี้ยเนาะหน่วยครัวเรือนนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการให้หน่วย ธุรกิจหน่วยธุรกิจก็ให้ ผลิตสินค้าและบริการให้กับหน่วยครัวเรือนนะคะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ในระบบเศรษฐกิจครัวเรือนธุรกิจธนาคารและรัฐบาลนะคะสัมพันธ์กันนะคะ ผู้ผลิตผู้บริโภคนะคะและรัฐบาลช่วยเหลือสองฝั่งธนาคารนะคะออมเงินกู้เงินนะคะ ภาษีเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะและหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีนะคะภาษีก็คือเงินที่รัฐบาลจัดเก็บภาษีจากประชาชนภาษีจึงมีความสำคัญนะคะเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของรัฐบาลเลยและรัฐบาลนะคะนำภาษีนะมาใช้ประโยชน์ดังนี้เลยพัฒนาประเทศนะคะสร้างทางคมนาคมถนนสร้างระบบชลประทานนะคะก็คือเขื่อนกั้นน้ำนะคะสร้างระบบแพทย์นะคะและสาธารณสุขนะคะ หมอพยาบาลเนาะสร้างระบบไฟฟ้านะคะแล้วก็เป็นเงินเดือน นะคะการจ้างของข้าราชการและลูกจ้างด้วยนะคะเช่นครูนั่นเองนะแล้วก็ครูหมอแพทย์พยาบาลต่างๆนะคะข้าราชการทุกระดับเลยแล้วก็ชำระหนี้นะคะที่รัฐบาลกู้ยืมนะคะมาจากต่างประเทศด้วยนะคะ อ่ะประเภทของภาษีโดยทั่วไปภาษีแบ่งเป็น2ประเภทคือภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมนะคะ มาดูภาษีทางตรงก่อนเนาะภาษีทางตรงก็คือเรียกเก็บจากผู้เสียภาษีโดยตรงไม่สามารถผลักภาระไปให้ผู้อื่นเสียภาษีได้นะคะเช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีที่ดินนะคะภาษีเงินฝากนะ ต่อไปมาดูภาษีทางอ้อมบ้างภาษีทางอ้อมคือผู้เสียภาษีสามารถผลักไปให้ ผู้เสียภาษีอื่นได้นะคะตัวอย่างภาษีทางอ้อมคือภาษีศุลกากรนะคะกระเป๋าแบรนด์เนมที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มจากสินค้านะ 7% นะคะ แล้วก็ภาษีสรรพสามิตนะคะเหล้าบุหรี่สุรานะคะแอร์ต่างๆก็คือสินค้าฟุ่มเฟือยเนาะต้องจ่ายภาษีสรรพสามิตด้วยนะคะการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนเกี่ยวข้องภาษีใดนะคะก็คือ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเข้าเซเว่นนี้เพิ่มแล้วนะคะจากสินค้าราคา5บาทต้องบวกแวตไปจ่ายภาษีทุกคนเลย นะคะก็เป็น7บาทอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างการจัดเก็บภาษีนะคะตัวอย่างภาษีทางตรงก็คือเงินรายได้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลบุคคลธรรมดาก็คือกรมสรรพากรเนี่ยเรียกเก็บจากผู้มีรายได้เช่นข้าราชการพนักงานบริษัทพ่อค้าแม่ค้านะคะนิติบุคคลเนี่ยเรียกเก็บจากกลุ่มบุคคลหรือบริษัทห้างหุ้นส่วนนะคะภาษีทรัพย์สินก็ กรมสรรพากรนะคะเรียกเก็บจากผู้ที่มีรายได้ในทรัพย์สินที่มีอยู่นะภาษีมรดกกรม สรรพากรนะเรียกเก็บจากผู้ที่มีเงินได้จากการได้รับมรดกนะคะตัวอย่างภาษีทางอ้อมนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้ทุกคนต้องโดนจ่ายกันทุกคนเลยนะคะก็คือบวกเพิ่มเข้าไปนะคะกรมสรรพสามิตเนี่ยขอโทษนะคะกรมสรรพากรนะคะ เรียกเก็บนะคะจากผู้ซื้อสินค้าและบริการต่างๆนะคะกรมสรรพสามิตนะคะเรียกเก็บจากผู้ที่นำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยเช่นบุหรี่สุราน้ำมันนะคะกรมศุลกากรนะคะภาษีศุลกากรเนี่ย จะจัดเก็บกับผู้ที่นำเข้าสินค้าต่างประเทศนะหรือส่งสินค้าไปจำหน่ายต่างประเทศนี่ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเก็บ จากผู้ที่ซื้อสินค้าและบริการนั้นๆกรมสรรพสามิตภาษีสรรพสามิตก็คือผู้ที่นำเข้ามานะคะกรมศุลกากรก็คือผู้ที่ อันนี้นำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยเนาะศุลกากรเนี่ยนะคะนำเข้าสินค้าไปขายต่างประเทศนะคะ หน่วยงานที่ทำหน้าที่จะเก็บภาษีก็จะมี3หน่วยงานก็คือสรรพากรนะคะมีหน้าที่เก็บภาษีบุคคลธรรมดานิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีอากรสแตมป์ภาษีมหรสพภาษีรังนกนะคะนางแอ่นเนี่ยนะคะอากรรังนกนางแอ่น แล้วก็กรมศุลกากรมีหน้าที่จัดเก็บ สินค้านำเข้าและสินค้าส่งออกนะคะสรรพสามิตนะคะจัดเก็บภาษีเกี่ยวบางรายการเช่นบุหรี่สุราและผลิตภัณฑ์จากน้ำมันนะคะการจัดเก็บภาษีมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างไรมีความสำคัญนะคะเพราะว่าประเทศเราขับเคลื่อนด้วยการเก็บภาษีต่างๆจากประชาชนแล้วก็ภาค หน่วยงานต่างๆนะคะ บริษัทต่างๆ เพื่อนำเงินภาษีนะคะไปพัฒนาประเทศต่อไปนะคะ มาดูเรื่องสิทธิของผู้บริโภคนะคะ พระราชบัญญัติหรือพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ได้กำหนดสิทธิของผู้บริโภคไว้ 5 ประการดังนี้นะคะ 1. สิทธิจะได้รับข้อมูลข่าวสารทั้งคำพรรณนานะคะ คุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอต่อสินค้าและบริการนะคะ สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าและบริการนะคะ 3. สิทธิจะได้รับความปลอดภัยในการใช้สินค้าและบริการนั้นๆ และ 4. สิทธิจะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญานะคะ 5. สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและความชดเชยนะคะ สิทธิของผู้บริโภคคือผู้บริโภคจะได้รับสิทธิในการคุ้มครอง 5 ประการ สิทธิได้รับข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับ สรรพคุณของสินค้าและบริการนั้นๆนะคะ แล้วก็มีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ มีความปลอดภัย ต้องได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการนั้นนะ มีความเป็นธรรมในการจัดทำสัญญาซื้อจ้างนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ในการได้รับความชดเชยเมื่อกรณีเกิดความเสียหายในการใช้สินค้าและบริการนั้นๆนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ ความรู้เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์น่ารู้ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ต้องเรียนรู้นะคะ ให้นักเรียนกดถัดไป เพื่อทำข้อสอบ 5 ข้อในวิชาเศรษฐศาสตร์ว่าเราจะมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์อย่างไรกันบ้างนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ